Top of Mind เขาเหลียงซานของคนทำธุรกิจครับ ในแง่ของคนทำธุรกิจเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องพยายามขับเคลื่อนธุรกิจของเราไปก็คือทำให้เป็น Top of Mind ให้ได้ Top of Mind คืออะไรก็คือเป็นที่หนึ่งในใจอ่ะอย่างเวลาที่เราสามารถขับเคลื่อนองค์กรเราเป็นที่หนึ่งในใจคนแล้วเนี่ยแน่นอนเวลาคนจะซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆมันจะมีภาพ pop up ขึ้นมาว่าเฮ้ยไปหาคนนั้นไปหาคนนี้ผมยกตัวอย่างเช่นธุรกิจกระดาษเราจะใช้กระดาษเราคิดถึงใครถ้าเราจะคิดถึงว่าเราจะไปกินไข่เจียวปูเรานึกถึงใครอะไรอย่างเงี้ยหรือวันนี้เราไปเมืองเพชรเราจะซื้อของฝากเฮ้ย top of mind ของคนที่ซื้อของฝากคืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราสามารถขึ้นไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า top of mind ได้ผมบอกได้เลยว่าโหมันจะขายของง่ายมากเพราะคนรู้สึกเขาเชื่อใจเราเขาประทับใจเราเนาะแต่ถามว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้เราขึ้นไปอยู่ที่ Top of Mind ผมว่าความจริงใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเราอย่าไปโกงเขาเราอย่าไปคิดจับเมคแต่ผลกำไรอย่างเดียวถ้าวันนี้เราคิดถึงคนที่เป็นลูกค้าเป็นหลักเรามีความจริงใจทำยังไงให้เขาได้ผลประโยชน์ที่ดีมากที่สุดทำยังไงให้เขาได้ผลลัพธ์ที่ดีมากที่สุดเขาจะคิดถึงเราเสมอนะครับก็พยายามขึ้นไปอยู่ที่ยอดของภูเขาให้ได้แล้วผมอยากจะบอกว่าคุณจะสบายสุดท้ายท้ายสุดก็คงมีคำถามครับเวลาที่เราอยากจะหาที่ปรึกษาใครคือ Top of Mind ของพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับ